ที่ได้จากการสะท้อนสามเหลี่ยม เอ บี ซี ดังรูป อ่ะ มาดู เรามีนะคะวิธีการหาเส้นสะท้อนวิธีที่หนึ่งแสดงว่าต้องมีมากกว่าหนึ่งวิธีอ่ะเรามาดูวิธีที่หนึ่ง วิธีที่หนึ่งทำยังไงนะคะ อ่ะ นักเรียนดูเขามี ภาพให้มีรูปต้นแบบให้แสดงว่านะคะมีภาพมีรูปต้นแบบเราจะหาเส้นอะไรนะเส้นสะท้อนหาเส้นสะท้อนเราจะทำอย่างไร อ่ะเราก็จะลากเส้นเชื่อมจุดหนึ่งคู่ ก็คือเราจะลากอะไรดีส่วนใหญ่เราก็ลากเรียงลำดับตามตัวอักษรใช่ไหมคะเราก็ลาก A กับ A พายอ่าลาก คู่นะคะจุดคู่ที่สมในกันก่อน A เป็นรูปต้นแบบ A พายเป็นภาพลาก A กับ A พาย เราทราบดีอยู่แล้วว่าจุดบนรูปต้นแบบกับจุด ที่เป็นภาพจะห่างจากเส้นสะท้อนเป็นระยะที่ทำไมกันคะเท่ากันอ่ะ ดังนั้นเมื่อเราลาก A กับ A พายแล้วเราทำไมเลยคะ ลากเส้น เอ้ยเราก็แบ่งอะไรคะแบ่งครึ่งใช่ไหมแบ่งครึ่ง A A พายนะคะและเราสร้างเส้นตั้งฉากแบ่งครึ่ง A A พายถูกไหมคะเราก็จะได้เส้นอะไร สะท้อนอันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะคะนักเรียนก็ลากเส้นเชื่อมจุดก่อน A A พายแล้วก็ลากสร้าง เส้น ทำไมคะแบ่งครึ่ง A A พายอย่าลืมว่าแบ่งครึ่งแล้วต้องทำไมด้วยตั้งฉากวิธีสร้างทำได้กี่วิธี จะสร้างเส้นแบ่งครึ่งและตั้งฉาก นักเรียนคิดว่าทำยังไง ฮะ เนี่ยเรามี A A พายเนี่ยแล้วเราจะลากเส้นอะ เส้นหนึ่งอะมาแบ่งครึ่งแล้วมาตั้งฉากด้วยอะนักเรียนจะทำยังไง เนี่ยเราทำอย่างเงี้ยแล้วอะ นักเรียนคิดว่านักเรียนจะทำไงหาเส้นหนึ่งเส้นอะ มาตั้งมาแบ่งครึ่งเส้น A A พายแล้วก็ตั้งฉากเอาเรียนมาแล้วไงมหนึ่งอะ บทสุดท้ายเลย การสร้างอะแบ่งครึ่งเส้นตรงอะทำไงล่ะ ใช้อะไร วงเวียนถ้าไม่ใช้วงเวียนได้ไหม ได้ไหม ได้ใช้ละ วัดเอาถูกไหมคะ ว่าวัดเอาเส้น A A พายเท่าไหร่แล้วก็ไงคะแบ่งครึ่งเพราะนั้นเรียนมาแล้วนำมาใช้นะคะนักเรียน เห็นไหมคะสิ่งที่เรียนมาเนี่ยมันต้องใช้ต่อเนื่องกันเราเรียนแล้วเรื่องการแบ่งครึ่งเส้นตรงมหนึ่ง นะคะประถมก็เรียนแล้วนะคะสร้างได้สองแบบอาจจะนะคะทำได้สองแบบก็คือใช้วงเวียนก็ได้หรือใช้ไม้บรรทัดก็ได้อ่ะนะเราอาจจะใช้ไม้บรรทัดเราก็นะคะแบ่งครึ่งเลย นะ แบ่งครึ่ง A A พาย แล้วก็ให้มันตั้งฉากด้วยนะคะเราลากเส้น x y แล้วเราก็ลากเส้น x y นะคะวัดแล้วเมื่อกี้นะคะวัดนะ A A พาย แล้วก็แบ่งครึ่งแล้วก็ลากเส้น x y ให้ตั้งฉากเราก็ได้ x y เป็นเส้นอะไรคะสะท้อน เข้าใจยังอันนี้คือวิธีที่หนึ่งดังนั้นนักเรียนจะเห็นว่าจาก A มาถึงเส้นสะท้อนกับ A พายเนี่ยมันทำไมคะเท่ากันเพราะเราแบ่งครึ่งนะถ้าเราลากเส้นคู่ต่อไป C C พายเราวัดระยะมันก็ต้องทำไมกันคะเท่ากัน B B พายระยะ B พายมาถึงเส้นสะท้อนจาก B มาเส้นสะท้อนก็ต้องทำไมคะเท่ากันอันนี้เป็นวิธีที่หนึ่งนะคะก็คือลากเส้นเชื่อมจุดหนึ่งคู่ แล้วก็ แบ่งครึ่ง นะคะ A A พายนะคะแล้วก็ให้มันลากเส้นมาให้ตั้งฉากด้วยเราก็จะได้เส้นที่ลากมาตั้งฉากและแบ่งครึ่งเป็นเส้นสะท้อน นะคะต่อไปดูวิธีที่สอง รูปคู่เดิมวิธีที่สอง เราจะลากเส้นเชื่อมจุดกี่คู่ อ่าลากสองคู่ คู่ที่หนึ่ง A A พาย คู่ที่สอง นะคะลากเส้นเชื่อมจุด A A พาย แล้วก็แบ่งครึ่งครูใส่จุดเห็นไหมแสดงว่าครูทำไมละแบ่งครึ่งลากอีกคู่หนึ่ง นะคะเอาคู่ที่ใกล้กันก็คือ C C พาย แล้วก็แบ่งครึ่ง จุดแบ่งครึ่ง อ่ะ แล้วจะทำไงถึงจะได้เส้นสะท้อน ลากเส้น ผ่านจุดกี่จุด สองจุด นะถ้าลากผ่านสองจุดนี้มันจะทำไมละตั้งฉากนะคะ อ่ะลากเส้นตรงผ่านจุดสองจุดเราได้เส้นอะไรคะเส้นสะท้อนแล้ว เข้าใจยังคะอันนี้คือวิธีการหาเส้นสะท้อนนะมีรูปต้นแบบมีเส้นสะท้อนหาภาพ มีรูปต้นแบบมีภาพหาเส้นสะท้อนนะคะ นักเรียนก็ไปทำการบ้าน มีการบ้าน หน้า